อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชาก็จะพามาให้ชิมนะคะ สโคนค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในขนมของประเทศอังกฤษหรือว่าคนสกอตแลนด์เขานิยมทานกันนะคะ ซึ่งวันนี้ที่ชาจะพามาชิมเนี่ยเป็นสโคนจากร้าน Sweet Memory นะคะ ซึ่งร้านนี้ใครๆในนราธิวาสเนี่ยก็ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยจบถึงกอดองเบลอนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเบยีเนี่ยทำขนมแทบจะทุกอย่างเนี่ยอร่อย คือการันตีได้เลยว่าเบยีทำทุกอย่างอร่อยจริงๆนะคะ โดยเฉพาะวันนี้นะคะ ที่ชาชิมวันนี้เป็นแคนเบอรี่สโคนนะคะ เราจะทานคู่กับแยมบลูเบอรี่แล้วก็ clotted cream นะคะ เบยีบอกว่าสโคนของเบยีเนี่ยแป้งแล้วก็เนยเนี่ยนำเข้าจากฝรั่งเศสทั้งหมดนะคะ ซึ่งเราคนนราธิวาสนี่ก็ได้ทานขนมอร่อยๆแล้วก็ฮาลาลนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปกรุงเทพไปหาดใหญ่กันเลยนะคะ นี่นะคะ ตัว clotted cream เนี่ยจะมีการแยกชั้นแบบนี้ซึ่งเป็นปกตินะคะ มันไม่ได้แบบเดี๋ยวบางคนจะตกใจว่าทำไมมันถึงแยกชั้นแบบนี้นะคะ ตัว clotted cream ก็คือการนำครีมเนี่ยมาตีนะคะ เพื่อที่จะว่าจะให้ได้แยกเป็นชั้นนะคะ นี่นะคะ ทานคู่กับแยมบลูเบอรี่แบบนี้อยากจะบอกว่าอร่อยมากนะคะ ไปหาชิมกันได้นะคะ กับร้าน Sweet Memory